สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าจาก ABT Smart Office ชุดกล้องวงจรปิดราคาประหยัดรุ่น NVR 4 Kit POE มีกล้องให้เลือกด้วยกัน 3 รุ่นที่ติดตั้งง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ รุ่นที่ 1 IP Camera M2 ความคมชัด 720p รุ่นที่ 2 Dome IP Camera U2 ความคมชัด 720p รุ่นที่ 3 IP Camera 2K3 ความคมชัด 960p เรามาติดตั้งกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนำกล่อง NVR เสียบเข้ากับหน้าจอคอม ขั้นตอนที่ 2 นำสายอะแดปเตอร์เสียบเข้ากล่อง NVR และเสียบปลั๊กไฟ ขั้นตอนที่ 3 นำกล้อง IP Camera ไปติดที่ที่เราต้องการ ตัวเองเอาไปติดให้หน่อย ขั้นตอนที่ 4 เอาสายแลนไปต่อเข้ากับกล่อง NVR ทั้ง 4 เส้น และนำเอาสายอีกด้านไปต่อที่กล้อง และนำเมาส์มาเสียบเข้าที่ช่อง USB กลับมาดูที่หน้าจอของเรากันนะคะ ให้คลิกแล้วเลือกไกด์จากนั้นกด Next จะเจอหน้า QR Code Mobile และ QR Code Monitor ให้เรากด Next ข้ามไปก่อนนะคะ และจะเจอหน้า Login ให้กดโอเค จะมีรายชื่อกล้องทั้ง 4 ตัวที่เราทำการเสียบสายแลนไว้ และให้กดโอเค จะเห็นกล้องทั้ง 4 ตัวครบ เสร็จขั้นตอนของการเซตกล้องแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการเซตกล้องเพื่อดูออนไลน์ผ่านมือถือ นำสายแลนเสียบเข้ากับเราเตอร์ และนำสายอีกด้านหนึ่งเสียบเข้ากับกล่อง NVR กลับมาดูที่หน้าจอของเราค่ะ คลิกขวาเลือก Main Menu เลือก System และเลือก Network ติ๊กที่ DHCP Enable จากนั้นกดโอเคค่ะ และปิดหน้าต่างกลับไปที่หน้าแรกอีกครั้ง คลิกขวาเลือกไกด์กด Next จะเจอ QR Code ที่เราเห็นตอนแรกค่ะ กลับมาที่โทรศัพท์ของเรา ทำการติดตั้งแอปพลิเคชันไปที่ Play Store ค้นหาคำว่า XMI จากนั้นทำการติดตั้งค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้ทำการ Register User ใส่ชื่อรหัสผ่านและอีเมลของเรา ตั้ง Username Password ของเรา เมื่อล็อกอินเข้าไปหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้กดบวกแล้วตั้งชื่อ และกดที่ QR Code นำไปสแกนที่หน้าจอ จากนั้นกดปุ่มโอเค แค่นี้ก็สามารถดูกล้องผ่านมือถือได้แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับการติดตั้งกล้องวงจรปิดที่ง่ายๆ เพียงแค่เสียบสายเส้นเดียว ไม่ต้องเจาะผนังกำแพงเพื่อทำปลั๊กไฟเลย และยังมีกรมธรรม์คุ้มครองคูณ 3 ชีวิตทรัพย์สินอัคคีภัย จากเทเวศประกันภัยให้ด้วยนะคะ สินค้าดีๆจาก ABT Smart B ต้องขอกดไลค์เลย สำหรับคลิปนี้ B ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย